อย่าชนกล้องแม่นะ ขอพี่ล็อกขอน้ำหน่อยน้ำเปล่า น้ำแก้วนี้ อย่าชนของแม่ ชวนสาวๆทานคอลลาเจนนะคะ วันนี้ก็ไลฟ์สดนะคะ ทักทายกันสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงของเพจคอลลาซิงพัสซีนะคะ เจ้าของแบรนด์เชยชมนะคะ วันนี้ก็มาชวนสาวๆทานคอลลาเจนแล้วก็จะแจ้งโปรโมชั่นด้วยนะคะ ใกล้ถึงสิ้นเดือนแล้วใกล้จะหมดโปรโมชั่นแล้วสำหรับโปรโมชั่นซื้อ2แถม1บวกแก้ว shake นะคะ 1,000 บาทนะคะ โปรนี้แต่ก่อนไม่มีแก้ว shake ให้ตอนนี้ก็คือแบบเรียกร้องกันอยากได้แก้ว shake มากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วซื้อตั้งแต่3กระปุกขึ้นไปได้รับแก้ว shake เลยนะคะ แก้ว shake ที่เป็น คอลเลกชันที่เป็นหัวเพชรนะคะ หัวเพชรนะคะสำหรับใครที่แต่ก่อนซื้อ3กระปุกไม่ได้ของแถมแต่รอบนี้ของแถมมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วห้ามพลาดเลยสำหรับโปรโมชั่นซื้อ2แถม2ก็คือคอลลาเจน2กระปุกแถมคอลลาเจน1กระปุกไม่พอแถมแก้ว shake อีก1ใบนะคะใครที่อยากมีผิวสุขภาพดีนะคะ ผิวไม่แห้งเหี่ยวนะคะ ไม่อยากกร้านแต่งหน้าติดทนนานรูขุมขนกระชับจุดด่างดำกระฝ้าจุดด่างดำดูจางลงนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ Colla Zinc plus C วันละ1ช้อนเท่านั้นเองนะคะสำหรับก็ทานทุกวันเลยตอนเช้าก่อนอาหารนะคะ ทานได้กับทุกเครื่องดื่มเลยนะคะ ใครที่กังวลเรื่องอ้วนแนะนำให้ทานกับน้ำเปล่านะคะ เพราะว่าของเราไม่เป็นคอลลาเจนผสมเป็นคอลลาเจนแท้นะคะเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะคะ มีส่วนผสมของวิตามินซีและก็ zinc แค่นั้นเองนะคะ1ช้อนตวงแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยกับน้ำ150 ml นะคะ
ไปเดินเล่นข้างนอกกัน ไป ไปก่อนไปก่อนเข้ามา
นี่นะคะ สวัสดีทั้งหมด 24 คนนะคะสำหรับวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ตัวแทนจำหน่ายใกล้จะปิดรับแล้วนะคะ อีกแค่ไม่กี่คนก็จะปิดรับแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเต็มแล้วก็เยอะนะคะ ใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากมีรายได้นะคะ ก็สามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ ตัวแทนจำหน่ายมีโปรโมชั่นแถมเหมือนกันเลยกับของบริษัทนะคะ เห็นไหม แป๊บเดียวนะคะ ละลายเกือบหมดแล้วนะคะ ชงง่ายนะคะ ปีนี้ก็เข้าสู่ 36 แล้วนะคะ ยังแบบผิวดูสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ริ้วรอยไม่ค่อยมีนะคะ กระฝ้าจุดด่างดำนี่คือแบบ ไม่มีเลยนะคะ ก็จะมีรอยจุดด่างดำจากสิวนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวรอยก็จะจางลงด้วย ใครที่อยากมีปัญหาผิวกระจ่างใสนะคะ ทั้งตัวเลยในการกินคอลลาเจนนะคะ อยากจะบอกเลยว่าเป็น item ที่แบบเหมาะสำหรับสาวๆที่แบบไม่อยากเข้าคลินิก ไม่อยากทาครีมเยอะ ไม่อยากแบบบำรุงหลายตัวนะคะ ทานคอลลาเจนตัวเดียวเลยนะคะ ตัวนี้แหละนะคะ ที่ all in one ทั้งผิวทั้งผมเล็บข้อเข่ากระดูกนะคะ นี่ ใส่กิ๊กเลยสำหรับ Colla Zinc plus C นะคะ วันละ1ช้อนแค่นั้นนะคะ
พ่ออิ่มขนมบ้านอยากกินน้ำแข็งแทน
พกพาง่ายนะคะ ใส่กระเป๋า
พ่ออิ่มขนมบ้าน
ทาน ได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็เรามีแก้ว shake ให้อย่างที่บอกว่าตั้งแต่3กระปุกขึ้นไปมีแก้ว shake แล้ว แต่ก่อนไม่มีแก้ว shake นะคะสำหรับโปรโมชั่น3กระปุก แต่ตอนนี้มีแก้ว shake แล้วสำหรับโปรโมชั่น3กระปุกนะคะ แถมไปเลยนะคะสำหรับ Colla Zinc plus C นะคะ ตัวนี้นะคะนี่ นะคะ ทานง่ายไม่คาวนะคะ หารกันได้แบ่งกับเพื่อนหารได้โปรโมชั่นที่แนะนำที่หารก็คือโปรโมชั่น 1,750 บาท คอลลาเจน 6 กระปุกแก้ว shake 2 ใบนะคะ มันก็จะลดลงไปอีก 250 บาทเลยสำหรับโปรโมชั่นหารกันกับเพื่อนนะคะ แล้วก็นี่น้องใหม่นะคะ น้องใหม่ของเราไพนมสด เชิญชมนะคะ เป็น body serum เข้มข้นเลยนะคะ ใครที่อยากบำรุงผิวข้างนอกด้วยนะคะ ผิวแบบตากแดดตาก คล้ำเสียมานะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับ body serum เข้มข้นตัวนี้ไพนมสดเชิญชมนะคะ
นะตอนนี้ยายกันนะ ดาโรแล้วก็กันด้วย
เนื้อจะเป็นแบบเนื้อเซรั่มแล้วก็แบบ เกลี่ยง่ายแล้วก็แตกตัวเป็นน้ำนมนะคะ ด้วยสารสกัดไพโสมนมสดนะคะ แล้วก็บำรุงผิว ชั้นนอกอย่างเข้มข้นเลยนะคะนี่ แบบนี้นะคะ หอมฟินๆด้วย แล้วก็ผิวกระจ่างใสด้วยของก๊อตตั้งแต่ไปตากแดดทะเลมาก็นะคะ ผิวคล้ำนะคะ ทาปุ๊บนะคะสองตัวนี้ช่วยให้ผิวกระจ่างใสไวมากนะคะ ใครอยากขาวคู่นะคะขาวทั้งภายนอกภายในนะคะ คู่นี้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ อย่าลืมอย่าลืมนะคะ คู่นี้พกพาง่ายนะคะ มีโปรโมชั่นอย่าลืมนะคะ อย่าลืมมาสั่งซื้อนะคะไปแล้วนะคะ วันนี้บ๊ายบาย ไม่เห็นคอมเมนต์อีกแล้วนะคะ ก็ไม่อ่านคอมเมนต์ใครเลยนะคะ